สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ eva gamer กิติวาเจ้าเก่าครับผมวันนี้ผมและชาวแก๊งนะครับผมมาทำการเล่น map Troll Tower อีกแบบหนึ่งที่ชื่อว่า Scary Underwater นะครับผมซึ่งเราต้องมาหนีเจ้าปลาบลูปตัวใหญ่ๆ ตัวนี้นะครับผมโดยเราจะปีน tower ขึ้นไปนะแล้วก็อยู่ในน้ำโอ้โหบอกเลยฮะว่ามันมากเพราะว่าเรามาเป็นชาวแก๊งงานเราจะมาแบบนัวเนียเล่นกันมันๆกันเลยครับผมวันนี้ใครจะขึ้นเป็นอันดับแรกใครจะรอดไม่รอดมาดูกันครับผมแต่ก่อนอื่นครับผมมีสิ่งนี้มาแนะนำอีกแล้วนั่นก็คือคีย์บอร์ด V6 Max นั่นเองครับผมเป็น full size เป็น wireless keyboard นั่นเองครับเป็นบลูทูธนะครับสามารถใช้ได้ทั้ง iOS Android Mac และก็ Windows นะครับผมคือใช้ได้หมดเลยนะกับทุก device ทุกระบบเลยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถกดได้ที่ตะกร้าที่ผมแปะไว้ให้เลยนะครับใครที่ไม่ชอบแบบมี numpad รุ่นอื่นมีนะครับผมส่วนรุ่นนี้ผมแนะนำเพราะว่ามี Silent Switch ครับผมมันเงียบในการเล่นเงียบในการกดไม่มีเสียงรบกวนนะฮะเล่นกลางคืนนี่สบายๆนะฮะเล่นกลางคืนนี่คือเงียบเลยไม่มีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กโอเคครับไปดูเกมกันดีกว่า
เอาล่ะเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยฉันเจอแบบ Troll Tower สุดแปลก ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราได้เจอกับพวกหนอนเขมือบแล้วใช่ไหม วันนี้เราอยู่ใต้ทะเลลึก เราต้องเจอกับปลาบลู
โอ้โ
ปนูน
ปลา
ห
โอ้โห
เขมือบ
ตัวใหญ่บอ
มาดูกันว่าพวกเราเนี่ยจะสามารถรอดจากปลาจอมเขมือบได้หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเล
วู้ฮู
ย
้
เดี๋ยวพวกนายอย่าลืมโฆษณากระเป๋าสล็อตอันใหม่ด้วยนะ ใช
สุดเท
กระเป๋ากันน้ำปะเนี่
่ตอนนี้
่
ย
เพื่อนๆสามารถจับจองกันได้เป็นเจ้าของแล้วนะ ที่ CBF 4เจอ
โอ้ย
โอ้โห
นี่ไง
แบบนี้มันโหดแล้วมันตีอะไรกันขนาดนั้น
โอ๊ย
อย่าลืมนะไปซื้อกันด้วย ราคา 99 Robux
สวยงาม
สุดเท
เท่านั้น เอาล่ะ
่
ลุยกันเลยครับ
อุ้ยปลาสองตัว
เดี๋ยวฉันจะลองขึ้นไปได้ว้า
โอ้ยขึ้นไปอีกทางดีกว่า
ว้า ย
ย
เราขึ้นไปอีกทางดีกว่า
ยังไม่ทันไปไหนเลย ออกจากจุด safe zone แทบจะไม่ได้ มันมีปลา anglerfish ตัวหนึ่งแล้วก็มีปลา bloop นะทุกคนที่เป็นสีน้ำเงิน
โอ้โห
โอ้ย
บึ๊บ
มาเราต้องรอโอกาสก่อนรอโอกาสก่อนในระหว่างที่มันกำลังจัดการเด็กถือมือตบอยู่นั้น
โอ้ยโอ้ย มันมาไล่สวบ
ฉันไปละ
เฮ้ยมันมีจุด safe zone ด้วยเพื่อนตรงเนี้ยเพิ่มออกซิเจนได้ด้วยนะ
มันตามรถไปแล้ว มันตามรถไปแล้วว้าย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาทุกคนขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวเพิ่ม
มีจุด
เฮ้ย
ออกซิเจน
safe zone ด้านบน
มันมีปลาหลายตัว
ฮะ
โอ้
มีเพิ่มออกซิเจนด้วยเหรอ
ใช่ใช้ออกซิเจนด้วย
ใช่เราอยู่ใต้น้ำลึกไงพวกเราจำเป็นจะต้องหาออกซิเจนตามจุด safe zone
โอ้เอาอาหารเอามีอาหารปลาไหม
<chuckles>
นี่ไงฉันจะเอานายนี่แหละเป็นอาหารปลาแต่ก่อนอื่นฉันให้
เอาให้มันก่อน กัดอยู่นะ
ยายเบคอนนี่เป็นอาหารปลาก่อนละกันนี่
ไป
กระเทิบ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 
อ้าว
โอ๊ย
โดนเพื่อนด้วย
พี่กิจจัดการพี่กิจจัดการ
โอ้ย
โอ้ยมันสู้ มันสู้
ฉันจะขอทางลัด
ไม่ได้การแล้วมีพวกมือตบเยอะมากฉันไปละ
ไปดีกว่า
วู้ฮู้
นายลากไปเลยนายลากไปเลยเดี๋ยวเราตามไป
ขึ้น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 
นี่ทางลัดมาเลย
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยทุกคนขึ้นมาเลย
โอ้ ย
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
มันกัดผม
โอ้โห
อย่าตบอย่าตบ
ว้าย
ด้วยความที่มันเป็นใต้น้ำลึกนะดูเหมือนว่ามันจะมีแบบว่าแรงกระโดดแบบสูงอยู่อ่ะดูดิ
อย่าตบ โอ้ย โอ้โห
ใช่ The Bloop The Bloop
เฮ้ยมันมาแล้ว
ไปไปเราไป
ขึ้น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 จุ๊บแจงขึ้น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 
อุ้ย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 
โอ้โห
ขึ้น
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
สองตัวตรงนี้สองตัวตรงนี้สองตัว
มันเยอะเกิน
ฮ่าด้านล่างอาหารปลาเยอะกว่าข้างบนมากก็ฉันกิน
มันตามพวกคุณมาแล้วนะ
เอื้อ
มันก่อนเลยไปกินตายแล้ว
ตายเลย
เฮ้ยเอาซิแจงฉันเหลือแค่ 40% นะจุ๊บแจง
ฉันก็กำลังจะหาทางอยู่เหมือนกันฉันเหลือ30อ่ะเพื่อน
โอ้สบายนะเนี่ยสบาย
ไปซูดไปซูดไปซูด
นี่ที่พวกเรารอดมาได้ก็น่าจะเป็นเพราะกระเป๋าสล็อตนี่แหละคุ้มครองพวกเราใช่
โอ้โหของดี
เกี่ยวใช่ไหม
ของดี
อย่าลืมซื้อด้วยนะโอ้โหจุ๊บแจง จะไปคนเดียวเดี๋ยวไม่แบ่งใครเลยนะ
ฮะ
มัน
มาเดี๋ยวฉัน
ไป
คุ้มครอง
รอ
มันคุ้มครองตรงไหนเนี่ยผมโดนปลาทุกรอบเลยเนี่ย
เอาไปคุ้มครองฉันเด็
พี่ไม้ตายอีกแล้ว
อ้าว
พี่กิ
เรื่องอีวา
ต พี่กิตเป็นอาหารปลาชั้นดีจริงๆอ่ะมันตามพี่กิตตลอดเลย
มันยากอยู่นะ
มัน โอ้ย
ว้ายมันเปลี่ยนเป้าหมายแล้วมันเปลี่ยนเป้าหมาย
ชะโมจอยกรุ๊ป
โอ้ได้ตายแน่
ตายโอ้โห
อยู่ไหนกันน่ะ
ยังไม่ทันถึงจุด safe zone เดี๋ยวนะมันไม่มี safe ด้วยเหรอเนี่ย
กำลังขึ้นไปใหม่
เด็กนี่มันร้ายมากเด็กนี่มันร้ายมากโอ้โห
ทำไมอ่ะ
มันกระโดด ต่อหน้าฉันมันกระโดดทับฉัน
อุ้ย เฮ้ยมันไล่ผมอยู่ข้างล่างวิ่งมาเลยเร็ว
โอเคโอเคโอเค
เร็วเร็วเร็วโมมาเร็วโมมาเร็ว
โอเคแป๊บ
จะรีบขึ้นแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
โมมาเลยเดี๋ยวผมรับให้เดี๋ยวผมรับให้ไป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 ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
เออ เทรดเทรดเทรด
เทรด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 
สองตัวเลยพี่โม
เออ มันยังตามผม
โมเข้าจุด safe เร็ว
มันยังตามผมอยู่ตัวนึง
เข้า safe zone เข้า safe zone
เฮ้ยโอ้ยกว่าฉันจะกลับมาได้ตอนนี้ฉันขอสูดหายใจแป๊บ
เป็นไงบ้าง
เฮ้ย
รอผมด้วย
พี่โมเราต้องรีบไปตรงนู้นตรงนู้นก็มีจุด safe zone เหมือนกัน
เนี่ย มันสูตรยังไงเราอยู่ใต้น้ำนะ
มันเป็นแบบว่าพื้นที่ที่มีออกซิเจนไงดิ safe zone เอ้ยอย่าดันอย่าดันอย่าดัน
นะโอ้ยอย่าชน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 โอ้โหยืนเฉยชนเฉย
โธ่ข้างล่างมันมีปลานะเดี๋ยวฉันขอดูเดี๋ยวฉันขอแหยมหน้าเข้าไปดูหน่อย
รอมาขึ้นมานะ
ตอนนี้ปลาอยู่ด้านล่างน่าจะขึ้นมาไม่ถึงอ่ะ
รอผมด้วยเพื่อนผมอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เอาล่ะหายใจให้เต็มปอดแล้วไปต่อ
เอาอะไรเปิดตะกิด
ไปเลยไปเลยไปวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
วู้ฮู้
ว้าว
มันหาแล้วไม่เฮ้ยตกใจไอ้จอฉันนึกว่าแกคือปลานะเนี่ย
โหหน้าเหมือนเหรอ
โหหน้าฉันเหมือนปลาเหรอ
ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันกำลังล่อพวกมนุษย์ด้านล่างอยู่นะพวกเราน่าจะโอเคอ่ะปลอดภัย
อู้ จริง
วู้ฮู้
สบายบือสะดือโบ
วู
ขอบคุณสล็อตนะเมื่อกี้ฉันเหยียบหัวนาย
้ เฮ้ยมันมาอีกแล้วไอ้ปลา ไอ้ปลามันมาหาฉัน
พี่โบ
ช่วยด้วย
อะไร
คือฉันตาย
แกกระโดดต่อหน้าฉันน่ะฉันกระโดดไม่ได้โอ๊ย
โอ้ย มันมาหาฉัน
แล้วทำไมโดด
ขึ้นมาขึ้นมา
ทำไมนายโดดไม่ได้แล้ว
นั่นน่ะสิฉันงงเหมือนกันเนี่ยเฮ้ยแล้วปลา
มันมาแล้ว
พวกนายอะไร
เออ
อย่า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 
เอานะ
นั่นไง
โอ้มันกินแหลกเลยเพื่อน
นั่นไง
ผมหนีเข้า safe zone
คนที่ ตายคือฉันอีกแล้ว
ผมหนีกลับ safe zone ผมหนีกลับ
ฉันก็ ตาย
safe zone
ตายมึง
จะหนีกลับเลย
ก่อน
ตาย
อยากจะกลับ safe zone เหมือนกัน แต่
ข้างบนมีบรูฟไหม
ยัง
ไม่มี
มี
เอามีเหรอ
เอ้ามีเหรอ
มีสิ
อยู่บนเหรอ
อยู่บนเลยบนสุดเลยอย่างน้อยเราก็หาจุด save
ใช่ แต่ตอนนี้มันอยู่นิ่งอยู่นะแต่มันยังไม่มาหาใคร
โอเค
อย่างน้อยก็จุด save ที่หนึ่งของเราละ
เราจะไม่ไหวติง
อุ๊ย
ยังไงยังไง โจโจบาโฮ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 
มันจะตามทำไมล่ะนะ
มันมาอีกแล้วตามใครวะน่ะตามสล็อตพี่โม่พี่โม่ดึง พี่โม่ดึง
มีจุด save ไหมข้างหน้าข้างหน้ามีจุด
แป๊บแป๊บแป๊บ
save ไหม
ขอดูจุดดีๆก่อน
ไม่มี
ถึง save
เฮ้ย
โอ้ฉัน
อยู่ไกลโคตร
มันมาดิ
ดึงให้จนไม่รู้จะดึงยังไงแล้วเพื่อน
ยังไม่อยู่
เอาพี่กิตลากไปพี่กิตลากไป
มันเอาพี่กิตไปแล้วมันเอาพี่กิตไปแล้ว
เร็วๆพี่ลากขึ้นมา
แป้งไปเลยแป้งไปเลยแป้งไปเลยโดดเลยโดดเลยโดดเลย
พี่กิตลากไว้พี่กิตลากไว้
ฉันกำลังขึ้นมาฉันกำลังขึ้นมา
ออกซิเจนจะหมด
เร็วอีกนิดเดียว
ออกซิเจนจะหมด
ฮึบ ออกซิเจนอยู่ไหน
อยู่นี่
โอ้เจอแล้วเจอแล้วโอ้
นี่
เฮ้ยมันมองหน้าผมอยู่
กว่าจะขึ้นมาได้
มันขึ้นไปแล้ว
หน้าท้องเกร็งมากเลยอะ
มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปหาใคร
เออมาขึ้นมาหาผมมาขึ้นมาหาผม
พี่โม พี่โมรีบขึ้นมาเออนั่นแหละ
อ่า
เชี่ยวชาญแล้วตรงเนี้ย
และจากที่เราล่อมันมาข้างบนตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถขึ้นไปข้างบนได้จริงๆหรือมันอยู่ใกล้เรามาก
ขึ้นได้
นั่นเด็
เลยนะ
แต่ว่าตอนนี้พี่ไม้กับพี่กิตอะกำลังต้องการความช่วยเหลือจากเรา
ใช่เราต้องช่วยเพื่อนก่อน
เออ
ไม่เป็นไร
โอ้โหเราช่วยเพื่อนเราก็รอดได้แค่ตัวเดียวอะปลา anglerfish มันอยู่ประจำจุดเกิดเลยฉันบอกเลย
มันชอบตกน้ำข้างนอก
อันนี้มันลงมายัง
ไม่ใช่ anglerfish
ยัง
อย่าง
แบบฉันโดนรัว
เอ๊ะ
มันไป
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เหมือนมาแล้วนะ
ลงไปแล้ว
มันลงไปแล้วนะมันลงไปแล้วนะ เฮ้ยตรงนี้มี safe zone อีกจุดนี่หว่า
งั้นเราไปงั้นเราไป
เราต้องช่วยล่อมันขึ้นมา
ไม่นะ
ไอ้ปลาโง่ ไอ้ปลาโง่มาตรงนี้แล้ว
แก ไอ้ปลาโง่แกทำให้ฉันดูแย่
มาเลยหนูพี่กิโดพี่กิกำลังจะโดนเขมือบพี่กิ
อุ้ยเอง ตะกิด
ว้าสองตัวสองตัวโอ้โห
ตะกิดลากสองตัว
พี่กิตนั่นเฮ้ยมันมามันมาพี่
สอง
<chuckles>
มันมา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 โอ้โหคลีบมาเลย
โอ้โห สองตัวผมจะยังไง
ออกซิเจนก็มีน้อย วู้ฮู้
เอ้ยปลาบุ๊กมันกำลังขึ้นไปมันขึ้น
ไอ้พี่โม
มาจุด save
พี่โม
ๆอะไร
ก่อน
พื้นมันขาดพี่
ฉันไม่
มา
โมพื้นมันขาด
จุด save ก่อนมาจุด save ก่อนมาจุด save ก่อน
โอ้โหชีวิตโม
อย่าบอกนะ
วู
ว่าตะเว
้
เฮ้ยตอนนี้
วู้วู
ท่านผู้ชม้เห็นไหมครับเมื่อกี้คือความชั่วช้าของเพื่อนเรากระโดดมาพื้นขาดแล้วฉันโดนปางงับอ่ะพี่กิตมาดิพี่กิตพี่กิต
ไม่เห็น
โอ้
พี่กิตมาพี่กิตมาพี่กิตเดินมา
กำลังจะถึงเลย
โอ้โหต่อหน้าต่อตาโอ้ยพี่โม
อีวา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 
เอาโม่ไปไหนอะ
ล่วงมาแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหฉันโดน
<laughs>
เต็มเต็มเลยเฮ้ยอย่า
ผมมีโอกาส ผมมีโอกาส come back
เฮ้ยฉันเกือบ
อุ้ย
โอ้ยพอเราขึ้นมาบนผิวน้ำแล้วไอปลา anglerfish กับไอปลานั้นมันไม่มา
สล็อต ฮะ
รอฉันหน่อย
นายดู
เฮ้ย
ฉันกำลังจะ obby ไป
นี่ฉัน นายจับมือฉันไว้
ผมเห็นผิวน้ำแล้วแต่ผม
โอเค
เห็นมือฉันไหม
ยังหนีปลาไม่พ้น
ฉันเห็นแล้วฉันกำลังเอื้อมมือไปจับเธอ
อิส
รอแป๊บนึงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว ดี๋ยวเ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 ดี๋ยว
ระวังระวังระวัง
พี่โมบอกว่า
อุ้ยโอ้โห
คำพูดสุดท้ายที่พี่โมพูดคือสีฟ้า ก็จะไปสีฟ้า
โอ้
ฟ้าฟ้าฟ้า
โดดดีๆโดดดีๆเดี๋ยวร่วงนะ
ว้าว
อ้าว
อ้าว
ฉันบอก
เป็นอย่างไร
บอกว่าให้โดดดีๆ
สรุปเป็นอย่างไร
ไม่เป็นไร
มันตกรูไปเลย
<laughs>
เริ่มใหม่
โอ๊ยฉันปวดหัวว่ะ
โคตรจะแย่เลย
เริ่มใหม่
โอ้กว่าฉันจะขึ้นมาได้
โอ้โหผมขึ้นมาแล้วนะ
สีฟ้าคือ
สีฟ้าคือร่วง
กระสุนผิด <laughs> ทั้งหมดบอกทำไม
สีฟ้า
เอ้า
ไม่สีฟ้าไม่ร่วง
คือ เอ้าของผมเหยียบ
ไม่ล่วงนะ
สีฟ้าไม่
สีเขียว
แล้วทำไมตะกิดเขียวไปได้วะ
ร่วง
อ้าว มันอยู่ที่มันสุ่มเหรอ
แต่ละคนเหรอไม่เหมือนกันเหรอผมเหยียบเขียวได้นะ
ยังไง
อ้าวเวน
กู เหยียบแล้วกูไปด้วยไหมเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ไม่รู้แล้วว่ะ
แตะได้ไหม แตะได้ไหม
เอาละเขาเรียกโชคชะตาเรื่องไม่เหมือนกัน
เอาละ เอายัง
ก็คือพี่แป้งอยู่คนละเซิร์ฟกับเราด้วย
เออแป้งไปคนละเซิร์ฟอ่ะ
เอาเหรอ
มันก็ว่า
อืม
สีฟ้าอ๋อมันคนละเซิร์ฟนี่หว่า
เราก็ไปยืนรอซะดิบดี
เอ้าเราไปคนละเซิร์ฟตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ไม่รู้
ไม่รู้
เมื่อกี้เล่นอยู่กันอยู่เลย
น่าจะออกเข้าใหม่
อ๋อไป
เมื่อกี้หนูออกเข้าใหม่
เอาสปริงใช่ไหม
ใช่
อืม
bye bye นะเจ้า anglerfish